เรื่องเล่า ผีกงกอย ในเงาสงคราม กลางทศวรรษที่ลาวยังไม่สงบ เสียงปืน เสียงระเบิดดังสะท้อนหุบเขา หมู่บ้านเล็กๆ ริมป่าแห่งหนึ่งทางภาคใต้ ต้องอยู่กับความหวาดกลัวทุกคืน ผู้ชายถูกเกณฑ์ไปเป็นทหารเกือบหมด เหลือเพียงคนแก่ ผู้หญิง และเด็กๆเฝ้าหมู่บ้าน แต่ความกลัวสงครามยังไม่เท่ากับสิ่งที่ซ่อนอยู่ในป่ามืด ค่ำวันหนึ่ง หลังจากหมู่บ้านดับตะเกียงลงกันหมด เสียงฝีเท้าแผ่วๆดังขึ้นจากชายป่า ป๊อก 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 ไม่ใช่เสียงเดินปกติ แต่เป็นเสียงกระทบพื้นเหมือนใครใช้เท้าเดียวกระแทกดิน เด็กชายคนหนึ่ง ชื่อทองบัว ลอบชะโงกดูจากหน้าต่าง เขาเห็นเงาตะคุ่มสูงฉลูด เดินกะเผลกเข้ามาใกล้ยุ้งข้าว ผิวดำคล้ำ ตัวผอมสูงเหมือนเสา ปากยื่นยาว ริมฝีปากเปื้อนเลือด เล็บแหลมยาวเกือบ1 ศอก ทองบัวเผลออุทาน ผีกงกอย สิ้นเสียงนั้น เงาดำก็หันขวับมาที่บ้าน ดวงตาแดงฉานวาวขึ้นกลางความมืด รุ่งเช้า ชาวบ้านพบว่าไก่ หมู และแพะหลายตัว ถูกกัดกินจนเหลือแต่กระดูก รอยเท้าที่เห็นมีเพียงรอยเดียว ลึก หนัก และกระแทกลงบนพื้นทีละก้าว ทุกคนต่างพากันกระซิบด้วยเสียงสั่นๆ กงกอยมันออกหากินอีกแล้ว ความหลอนยิ่งหนักขึ้น เมื่อเสียงสงครามดังมาใกล้ กลางดึกเสียงปืนกลกับระเบิดดังก้องไปทั่วหุบเขา ในความวุ่นวายนั้น เสียง ป๊อก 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 ก็แทรกเข้ามา ราวกับกงกอยเดินผ่านควันไฟสงคราม ไม่มีใครรู้ว่ามันเป็นเพียงผีป่า หรือคือดวงวิญญาณของทหารที่ตายกลางสมรภูมิ กลายมาเป็นอสูรหิวกระหาย คำล่า หญิงชราผู้เฒ่าของหมู่บ้านเล่าให้ฟัง กงกอยมินชอบกินเลือดคนอ่อนแอ โดยเฉพาะทหารที่บาดเจ็บตกค้างในป่า มันสูดกลิ่นคาวเลือดได้ไกลกว่าสัตว์ใด ชาวบ้านพากันขนลุก เพราะทุกคืนจะได้ยินเสียงร้องโหยหวนปนกับเสียงปืน บางคนสาบานว่าเห็นเงาสูงยาว วิ่งไล่ทหารหลงทาง ก่อนเสียงปืนจะเงียบหายไปในพริบตา คืนหนึ่ง ทองบัวกับแม่ต้องอพยพหนีไฟสงคราม พวกเขาเดินฝ่าป่ามืด เสียงลูกปืนยังดังไกลๆ แต่ในท่ามกลางเสียงสงครามนั้นเอง เขากลับได้ยินชัดเจน ป๊อก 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 ใกล้เข้ามาเรื่อยๆ แม่บีบมือเขาแน่น น้ำตาคลอ อย่ามองนะลูก ถ้าเจอกงกอย อย่ามองตาเด็ดขาด แต่สายตาของเด็กชายก็เผลอเหลือบไป และตรงนั้น ในเงาไฟสงคราม เขาเห็นร่างสูงชะงวกเล็บยาวแหลม กำลังเลียเลือดที่หยดอยู่บนใบไม้ ทองบัวอยากจะร้อง แต่เสียงกลับติดอยู่ในลำคอ
เสียงปืนจากแนวรบยังดังก้องอยู่ไกลๆ แต่สำหรับทองบัวกับแม่ สิ่งที่น่ากลัวกว่าคือเสียง ป๊อก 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 ที่ดังเข้ามาใกล้ทุกขณะ กลางป่ามืด มีเพียงแสงไฟสงครามสาดวาบเป็นครั้งคราว เผยให้เห็นเงาดำสูงชะลูดกำลังเดินกะเผลกตามหลังมา แม่กระซิบเสียงสั่น วิ่งเด้อลูก อย่าเหลียวหลัง ทั้งคู่พุ่งตัวหนี ลัดเลาะไปตามดงไม้ แต่เสียงฝีเท้า ป๊อก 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 ไม่เคยห่างออกเลย แถมใกล้ขึ้นเรื่อยๆ ราวกับมันสนุกกับการไล่ล่า กลิ่นคาวเลือดลอยคลุ้งในอากาศ กลิ่นจากแผลที่แขนแม่ทองบัว เธอเผลอถูกสะเก็ดระเบิดบาดมาเมื่อค่ำ เลือดนั้นคือสิ่งที่กองกอยกำลังตามหา ระหว่างวิ่ง ทั้งคู่เจอทหารบาดเจ็บ นอนอยู่ใต้ต้นไม้ ร่างนั้นครวญครางเรียกขอความช่วยเหลือ แม่ทองบัวชะงัก แต่ไม่ทันได้ตัดสินใจ เงาดำก็โผล่มาอยู่ข้างหลังอย่างเงียบงัน เสียงกรีดร้องดังลั่นป่า เล็บยาวฉีกอกทหารคนนั้นอย่างโหดเหี้ยม เลือดพุ่งกระเซ็น ทองบัวกับแม่อาศัยจังหวะนั้นหนีต่อ โดยไม่กล้าเหลียวกลับ เสียงหายใจของกองกอยดังตามมา แหบๆ เหมือนลมพายุในคอ ทุกย่างก้าวของมันทำให้พื้นดินสั่นสะเทือน ป๊อก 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 ทองบัวน้ำตาไหล วิ่งทั้งที่ขาแทบหมดแรง แม่ มันจะตามมาจนเช้าเลยบ่ แม่ตอบเสียงสั่น มันสิหยุดก็ตอนที่มีเลือดใหม่ให้มันกินแทนเฮาเด้อ พวกเขาวิ่งจนถึงลำห้วย แม่รีบผลักลูกลงไปในน้ำตื้นๆ ดำในน้ำ อย่าโผล่หัวขึ้นมา ทองบัวซ่อนร่างอยู่ใต้น้ำเย็นเฉียบ มองเห็นผ่านผิวน้ำมัวๆ ร่างสูงชะโงกของกองกอย ยืนอยู่ริมฝั่ง เล็บมันยาวคมวาวในแสงไฟสงคราม หัวโน้มลงดมกลิ่น ราวกับจะจับได้ว่าพวกเขาซ่อนอยู่ที่ไหน เด็กชายแทบไม่หายใจ หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะทะลุอก ทันใดนั้น เสียงระเบิดลูกใหญ่จากแนวรบสว่างวาบขึ้นบนฟ้า แรงสะเทือนทำให้ต้นไม้โค่น เสียงสัตว์ป่าหนีแตกตื่น และกองกอยหันหน้าช้าๆ มาทางที่ทองบัวซ่อนอยู่
เสียงระเบิดยังดังก้องในหุบเขา แสงไฟลุกวาบสะท้อนผ่านผืนน้ำ และตรงนั้น ร่างสูงชะโงก ผิวดำคล้ำ เล็บยาวแหลมของกงกอย ยืนอยู่เหนือหัวทองบัวกับแม่ มันก้มลง สูดกลิ่นเลือดที่ไหลจากแผลบนแขนแม่ทองบัว ดวงตาแดงฉานลุกโชนขึ้นเหมือนถ่านไฟ แม่กอดลูกแน่น หายใจแรงด้วยความกลัว แต่แล้วความทรงจำเก่าๆ ผุดขึ้นมา นางเคยได้ยินคำล่า ผู้เฒ่าประจำหมู่บ้านสอนว่า กงกอยบ่ถืกใจเสียงเหล็กไฟกับขมิ้นขาว ถ้ามีมันสิเหมือนถืกไฟเผา มือสั่นๆ ของนางคว้านในย่ามผ้าที่พกติดตัว นอกจากผ้าขาวห่อข้าว ยังมีก้อนเหล็กไฟกับขมิ้นขาวแห้งที่เอาไว้ต้มยา เมื่อกงกอยก้าวลงน้ำ เล็บยาวเกือบข่วนถึงลูก แม่ตะโกนลั่นป่า เอื้อยขอไหว้เจ้าป่าเจ้าเขา ช่วยเฮาหลบผีร้ายเถอะ แล้วเธอก็เอาเหล็กไฟสองก้อนกระทบกัน แจะ แจะ ประกายไฟสาดใส่หน้าอสูร กงกอยผงะ ร้องเสียงหลอนสะท้อนหุบเขา ดวงตาแดงหรี่ลงด้วยความเจ็บ แม่ไม่รอช้า ควักขมิ้นขาว ขยี้กับเลือดของตนเอง แล้วป้ายลงตรงหน้ากงกอย ควันกลิ่นฉุนลอยขึ้น อสูรส่งเสียงกรีดร้อง โหยหวนจนใบไม้สะเทือน ทองบัวตะโกน แม่ มันถอยแล้ว แต่แม่กลับดันลูกให้วิ่งไปข้างหน้า อย่าหยุดเด้อ ผีมันสิกลับมาอีก ทั้งคู่พากันวิ่งลัดห้วย ผ่านดงไม้รก ข้างหลังยังได้ยินเสียง ป๊อก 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 ไล่ตามมาไม่ห่าง แม้มันบาดเจ็บ แต่ก็ยังตามรอยเลือดได้ ทองบัวหอบเหนื่อย น้ำตาคลอ แม่ เฮาสิหนีมันพ้นบ่ แม่กัดฟันตอบทั้งที่หน้าซีด บ่ฮู้ดอกลูก แต่ตราบใดที่ใจยังบ่ยอมแพ้ เฮาสิรอด ข้างหน้ามีป่าไผ่รกทึบ เสียงกงกอยคำรามก้องเข้ามาใกล้ทุกที ดวงตาแดงฉานส่องลอดกิ่งไม้ พร้อมจะกระโจนเข้ามาอีกครั้ง เสียงป๊อก ป๊อก ป๊อก กระแทกพื้นดังสะท้อนอยู่หลังป่าไผ่ เงาดำสูงชะโงกโผล่ขึ้นจากเงาควันสงคราม แม่ ลูก ตัวสั่น แต่ยังไม่ยอมแพ้ แม่หันมามองทองบัว ฟังเด้อ ถ้าสิรอด เฮาต้องใช้หัว บ่แม่นแค่ขา นางหยิบเอาผ้าขาวม้าของพ่อทองบัวที่ยังพกติดตัว ชุบน้ำแล้วรีบถูขมิ้นขาวให้กลิ่นแรงที่สุด จากนั้นผูกเป็นห่อเล็กยัดใส่ปากไก่ที่ตายเพราะระเบิด แล้วแขวนไว้บนกอไผ่สูง แม่กระซิบ ผีกงกอย มันสิได้กลิ่นคาวเลือด แต่เจอกลิ่นขมิ้นก็สิเหมือนถืกไฟเผา มันสิหยุดอยู่ตรงนั้น อย่างน้อยก็ให้เฮามีเวลา ทองบัวช่วยแม่เก็บใบไผ่แดงมากำใหญ่ ใช้ไม้ขีดจุดไฟเผาเป็นควันหนาทึบ เพราะผู้เฒ่าเคยบอกไว้ว่า ผีกงกอยมันเกลียดควันไฟ ควันหนาคลุ้มมันสิหาทางบ่ถืก เมื่อเปลวไฟลุกฮือ ควันขาวลอยคลุ้มเต็มดง เสียงกงกอยคำรามดังลั่น เงาดำกระโจนเข้าใกล้ แต่ทันทีที่โดนกลิ่นขมิ้นกับควันไฟ มันสะบัดหัวโหยหวน ราวกับถูกเผาด้วยไฟนรก แม่ตะโกน วิ่ง นี่คือโอกาสเดียวของเฮา ทั้งสองวิ่งฝ่าป่าไผ่ ข้างหลังยังได้ยินเสียง ป๊อก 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 ไล่ตามมา แต่ช้าลงเพราะถูกควันไฟรบกวน ถึงลำธารเล็กๆ แม่ใช้มีดพกตัดเถาวัลย์ใหญ่ทำเป็นเชือก โยงไว้กับกอไม้ไผ่ ดัดงงจนตึง แล้วพึมพำคำเก่าแก่ที่เคยได้ยินคนเฒ่า เฮ็ดให้ผีกลัว เฮ็ดให้ผีสะดุ้ง เมื่อกงกอยกระโจนเข้ามา เชือกเถาวัลย์ดีดตึงใส่กลางตัวมัน เสียงแตกผักดังสนั่น เงาสูงโงนเงนล้มลงไปในน้ำตื้น มันคำรามก้อง ปัดไม้ไผ่กระจัดกระจาย แต่แม่ลูกไม่รอให้มันลุก รีบกระโจนหนีข้ามธารเข้าป่าลึก ทองบัวหอบหายใจ แม่ เฮารอดแล้วบ่ แม่ส่ายหัว น้ำตาคลอ ยังบ่ ผีแบบนี้มันบ่ตายง่าย มันสิจำกลิ่นเลือดเฮาได้ตลอดไป เสียงป๊อก ป๊อก ป๊อก แผ่วลงด้านหลัง แต่ทุกก้าวในความมืดยังไม่แน่ใจว่ามันหายไปจริงๆ หรือแค่แอบซุ่มรอเวลา
แม่
ลูกวิ่งหนีสุดแรง ผ่านป่าไผ่ดงเถาวัลย์จนข้ามลำธารมาได้ เสียง ป๊อก ป๊อก ค่อยๆแผ่วลง เหมือนกงกอยยังไม่ตามมาถึง ร่างทั้งคู่เหนื่อยอ่อน เลือดกับเหงื่อท่วมตัว แม่พยุงลูกเดินไปเรื่อยๆ จนถึงที่โล่งกว้าง ตรงนั้นปรากฏหมู่บ้านเล็กๆ ที่ซ่อนอยู่กลางหุบเขา บ้านไม้ยกพื้นเรียงราย แต่เงียบสนิท ไม่มีควันไฟ ไม่มีเสียงไก่ขัน ไม่มีคนเลยสักคนเดียว ทองบัวพึมพำ แม่ มันคือหมู่บ้านผีร้างบอ แม่ขมวดคิ้ว บ้านแบบนี้ต้องมีคนอยู่ แต่เงียบปานนี้มันผิดธรรมดา ทั้งคู่ตัดสินใจแอบเข้าไป หวังหาข้าว น้ำ หรือที่พักสักคืน ทันทีที่ก้าวเข้าไปใต้ถุนบ้าน ทองบัวเห็นรอยเลือดแห้ง กระจายเต็มพื้นไม้ บางรอยลากยาว เหมือนมีคนถูกลากหายเข้าไปในความมืด แม่ยกมือห้ามลูกไม่ให้ส่งเสียง แต่แล้ว เสียงเคาะไม้เบาๆก็ดังขึ้น ก๊อก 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 เหมือนมาจากบ้านหลังสุดท้ายของหมู่บ้าน ทั้งคู่ค่อยๆเดินตามเสียงไป ประตูบ้านนั้นเปิดอ้า ข้างในมีเครื่องบูชานาควางอยู่กลางห้อง มีหม้อดิน ขันน้ำ และเศษอาหารเน่าเสีย ข้างผนังเต็มไปด้วยอักษรโบราณ เขียนด้วยเลือด ทองบัวตาเบิกกว้าง แม่ บางทีคนในหมู่บ้านนี้ อาจสิพยายามกันผีกงกอยอยู่ ยังไม่ทันพูดจบ เสียง ป๊อก ป๊อก ก็ดังขึ้นจากทางเข้าหมู่บ้านดอก เหมือนกงกอยตามรอยมาถึงแล้ว แม่รีบดึงลูกหลบหลังเสา แต่ทันใดนั้น ประตูห้องอีกบานเปิดออกเองช้าๆ ด้านในมืดสนิท มีเพียงเงาคนหลายเงายืนเรียงอยู่ ร่างซูบฟอร์ม ดวงตาลึกโบ เหมือนวิญญาณชาวบ้านที่ตายไปแล้วทั้งหมู่บ้านนี้ เสียงกระซิบเย็นเยือก ดังขึ้นพร้อมกัน หนีไม่พ้นดอก ที่นี่เป็นของมันแล้ว
เสียงป๊อก ป๊อก ป๊อก ดังขึ้นใกล้เข้ามา แผ่นดินสั่นไหวทุกครั้งที่กงกอยก้าวเข้าหมู่บ้าน ขณะเดียวกัน วิญญาณชาวบ้านผอมโซในห้องมืดก็ขยับตัว ตาโบว่างเปล่า หันมาจ้องแม่ลูกอย่างพร้อมเพรียง แม่กอดทองบัวแน่นหัวใจเต้นไม่เป็นสัม นี่มันคือหมู่บ้านที่กงกอยเคยฆ่าคนทั้งสิ้น แล้วดึงวิญญาณมาขังไว้ ทันใดนั้น กงกอยก็โผล่มาหน้าบ้าน ร่างสูงใหญ่ ผิวคล้ำมันวาวจากเลือดที่เปื้อน เล็บยาวแหลมยื่นเข้ามาทางประตู ตาแดงฉานจับจ้องแม่ลูกที่หลบหลังเสา วิญญาณชาวบ้านพากันร้องโหยหวน เสียงก้องสะท้อนทั้งหมู่บ้าน หนีบ่พ้นดอก หนีบ่พ้น แม่รวบรวมความกล้าคว้ามีดสั้นขึ้นมา ตัดเสื้อขาดเป็นผืนผ้า แช่ลงในน้ำขมิ้นที่เจอในหม้อบูชา แล้วพันรอบมีด กลายเป็นมีดขมิ้น เธอกระซิบลูก ฟังเด้อ ของเก่านี้อาจสิเป็นอาวุธเดียวที่สู้มันได้ กงกอยคำรามลากร่างเข้ามาในบ้าน เล็บแหลมฟาดผนังไม้จนแตกเป็นเสี่ยง ขณะนั้นเอง วิญญาณหลายตนโถมเข้าหาแม่ลูก เหมือนถูกสั่งให้กักขังไว้เป็นเหยื่อ ทองบัวร้องไห้ แม่ เฮาสิถูกผีรุมแล้ว แม่กัดฟันฮึดสู้ บ่ได้ เฮาสู้เพื่อสิทธิ์หายใจ เธอเงื้อมีดขมิ้น แทงใส่วิญญาณที่พุ่งเข้ามา เสียงกรีดร้องดังลั่น เงาร่างนั้นควันคลุ้งหายไปทันที ทองบัวตะโกนด้วยแววตาเปล่งประกาย แม่ มันถืกขมิ้นจริง ๆ เด้อ กงกอยโกรธจัด คำรามก้องจนพื้นบ้านสั่นสะเทือน มันกระโจนเข้ามาเต็มแรง แม่ฟาดมีดขมิ้นใส่แขนของมัน เสียงฉวะดังสนั่น เลือดสีดำพุ่งกระเซ็น กงกอยผงะถอย เสียงโหยหวนก้องทั่วหมู่บ้าน วิญญาณชาวบ้านก็แตกสลายหายไปหลายตน แม่คว้าลูกออกมาจากบ้าน วิ่งไปกลางลาน ข้างหลังกงกอยยังคลานตาม เลือดดำไหลท่วมพื้น มันไม่ตาย แต่มันเจ็บปางตาย เสียงมันคำรามแหบๆ บ่มีไผหนีจากกงกอยได้ เลือดพวกเจ้าสิเป็นของข้า แม่ลูกยังคงวิ่งลัดเลาะผ่านหมู่บ้านร้าง แต่ทุกบ้านที่ผ่านกลับมีเงาคนยืนรออยู่ เป็นวิญญาณที่ยังไม่หายไป พวกนั้นเอื้อมมือผอมโซออกมา พร้อมเสียงกระซิบชวนขนลุก เจ้าสิกลายเป็นหนึ่งในพวกเฮา
เสียงฝีเท้าวิ่งหนีดังสะท้อนในความมืด แม่ลูกหอบหายใจแทบขาดใจ รอบตัวเต็มไปด้วยเงามืดของวิญญาณหิวโหย ข้างหลังเสียงป๊อกป๊อกของกงกอยยังไล่ติดมาไม่ห่าง แม่บีบมือทองบัวแน่น บ่มีทางเลือกแล้ว ถ้าเฮาบ่ทันออกไป มันสิฆ่าเฮาแน่ กงกอยกระโจนออกจากเงา เล็บยาวกรีดอากาศดัง ฟ้าว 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 เกือบเฉือนร่างทั้งสอง ทันใดนั้น เสียงปืนกลดังสนั่น ปั ปัง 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 แสงไฟจากไฟฉายและเปลวไฟแฟลร์พุ่งเข้ามา ชายชุดทหารหลายคนกรูกันเข้ามา ตะโกนเป็นเสียงเดียว หมอบลง หมอบลง แม่ลูกทรุดลงกับพื้น กอดกันแน่น ขณะที่กงกอยโดนกระสุนเจาะใส่เต็มร่าง มันร้องโหยหวน เสียงสะท้อนก้องป่า วิญญาณที่ล้อมอยู่พากันกรีดร้อง ก่อนจางหายไปทีละตน หนึ่งในทหารตะโกน บ่ตาย มันบ่ตาย ยิงที่หัวมัน เสียงปืนรัวสนั่น กงกอยคำรามสุดท้าย ก่อนร่างยักษ์ทลายลงกับพื้น กลายเป็นกองเถ้าดำๆ ละลายหายไปกับดินโคลน แม่ร้องไห้โฮ กอดทองบัวไว้แน่น ลูกเอ้ย เฮารอดแล้ว ทหารนายหนึ่งเข้ามาพยุง บ่ต้องห่วงแล้วแม่นาง พวกเฮาสิพาเจ้าออกจากป่าเอง เจ้าโชคดีหลายที่บ่ตายอยู่ในหมู่บ้านต้องสาปนั่น แม่เงยหน้ามอง ไฟแฟลร์สว่างเหมือนดวงอาทิตย์เล็กๆ ความมืดค่อยๆ สลายไป รุ่งสาง แสงอาทิตย์สาดส่องผ่านยอดไม้ แม่ลูกถูกทหารนำออกจากป่าลึก ท่ามกลางหมอกเช้าสีขาวนวล ทองบัวหันกลับไปมองครั้งสุดท้าย ตรงที่เคยเป็นหมู่บ้านร้าง ตอนนี้เหลือเพียงตอไม้เผาไหม้ กับเถ้าดำที่ค่อยๆ จมลงดิน เหมือนไม่เคยมีสิ่งนั้นอยู่ แม่กระซิบกับลูกเบาๆ จบแล้วลูก จบแล้ว
และนี่ก็คือเรื่องเล่าของเราในวันนี้ หวังว่าทุกท่านสิอินไปกับบรรยากาศ และได้ลุ้นไปกับทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเด้อครับ ถ้าฟังแล้วม่วนใจสั่น หรือบ่กล้าปิดไฟนอน ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้กับช่องฟังเพลินเรื่องเล่าแหน่เด้อ เพื่อสิได้บ่พลาดตอนใหม่ๆ ที่เข้มข้นกว่าเดิม ขอบใจหลายๆ ที่อยู่เป็นเพื่อนกันจนจบเรื่องคืนนี้ เจอกันใหม่ในตอนหน้า ว่าความลี้ลับใดสิรอเฮาอยู่ สุดท้ายนี้ ขอให้ทุกคนหลับฝันดี และอย่าลืม หันหลังไปมองรอบห้องก่อนนอนเด้อ <laughs>